สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ในช่วงเวลานี้นะครับ กับคลิปสั้นๆในช่วงภาคเช้านะครับ กับบรรยากาศที่สวนพีพีไม้ตัดดอกนะครับ วันนี้จะมาให้ชม บอนฮะเป็นบอน บอนสี บอนดำ นะครับที่บ่อน้ำตกบ่อเล็กนะครับที่ทำไว้ ในช่วงนี้ครับเริ่มแตก ขึ้นมาเยอะแล้วครับสำหรับ บอนสีนะครับออกดอกส่วนออกดอกนี้ก็มีดอกแล้วนะครับ มองเห็นไหมครับ มันจะมีดอกด้วยนะครับชุดนี้ ดอกดูแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะดอก เดี๋ยวดูลักษณะใบโดดเด่นครับ เป็นสี ออกจะสีดำ สีน้ำตาลเข้ม ประมาณนั้นสีน้ำตาลนิ้วเข้มนะครับออกจะดำๆ โดนแสงแดดตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้นะครับหลังจากที่ได้มาแค่ ต้นเดียวนะครับ ตอนนี้เต็มพึบแล้วนะฮะ เรามาเจอตัวร้ายแล้วครับเนี่ย นี่คือตัวร้ายนะครับที่มาก่อกวนในสวนของเรานะครับมีเยอะมากฮะ เดี๋ยวจะจัดการก่อนฮะ นี่คือตัวร้ายนะครับ เห็นไหมครับ ไอ้หอยตัวนี้แหละ เดี๋ยวโยนให้ไก่ ไก่มันก็ไม่กินนะฮะ ให้ไก่ไก่ไม่กิน ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จัดการมันไปเรื่อยนะฮะ ส่วนของ ลักษณะบอนสีดำนี้นะเขาเรียกอะไรจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะครับอย่างทางการนะจำไม่ได้อันนี้จะเป็นต้นใหญ่นะครับพันธุ์ใหญ่ อันนี้จะเป็น เป็นพันธุ์เล็กนะฮะพันธุ์แคะ มันจะไม่ สูงไม่ใหญ่แต่โทนสีเดียวกันนะครับจะมีด้วยกันสองพัน ในบ่อนี้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทยอยแยกนะฮะสำหรับท่านที่สนใจก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับอยากจะได้ไปปลูกประดับสวนของท่าน หรือว่าไปปลูก ประดับหน้าบ้าน ที่มีบ่อน้ำตก หรือมีแหล่งน้ำที่จะปลูกได้นะสนใจติดต่อสอบถามเข้ามากันแล้วกันนะครับ ปลูกง่ายฮะ ปลูกง่ายขยายได้เร็ว กระบอนตัวนี้แหละครับ แล้วก็โทนสีนี้เข้มจริงฮะสำหรับ ท่านที่ชอบลักษณะของวินเทจนะครับ ชุดนี้โอ้โหอลังการความเข้ม ดำปีเลยนะฮะ คือชุดบ่อน้ำตกชุดนี้นะครับ บัวนี้ที่ได้มานะฮะมันก็แตกใบนะแต่ไม่ยอมออกดอกสักทีนะ หรือว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องบอนนะครับบอนนี้จะปลูกง่าย ปลูกง่ายครับไม่ว่าจะเป็นในกระถาง เราก็ปลูกได้ในกระถาง กระถางที่สามารถ ปลูกไว้ปลูกบัวปลูกอะไรประมาณนี้นะที่มีรูรูปิด ข้างล่างนะฮะไม่ต้องให้น้ำมันออกไป อันนี้ผมปลูกในกะละมังนะฮะข้างล่างนี้เป็นกะละมังนะครับมัน ไม่ได้มีปูนไม่มีอะไรนะครับเป็นกะละมังที่ ไว้ซักผ้าเรานี่แหละ ก็เลยมาดัดแปลงใช้งาน ลงในบ่อนี้นะครับแล้วก็มาทำเป็นน้ำตกเล็กๆนะฮะ ไว้หน้าบ้าน ยังไงก็สนใจติดต่อสอบถามก็แล้วกันนะครับอยากจะได้ไปปลูกไว้ ประดับ บ้านของท่านนะครับปลูกได้ทั้งในกระถาง และในบ่อ แล้วก็อีกหลายที่นะครับที่มีความชื้น พืชตัวนี้ไม่ชอบ อยู่ในร่มนี้จะเป็นออกลักษณะเขียวๆนะครับใบมันจะเขียวๆเข้มๆ แต่ถ้าอยู่กลางแดดโดนแดดเยอะๆสีจะเข้มเป็นดำ ประมาณนี้นะครับจะเข้มมาก ก็ดูสวยดีครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ